ยินดีต้อนรับสู่ผมอีกแล้ว ผมแค่จะบอกว่า คือแอปอัดของผมมันไม่เข้า แต่ผมให้ดูอย่างนี้ละกัน ทุกคนคงจำได้ใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในตอนนั้นๆ ก็คือ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากตอนนั้นก็คือ ตอนนี้เรียกยังไงดี ผมใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็ได้ พื้นที่หนึ่งแสน ทหารเรียกว่าเยอะที่สุดเลยก็ได้ อินโดนีเซียเท่าไหร่อะรอ ร้อยสี่สิบล้าน ผมไม่รู้จะตีอะไรแล้ว จะเรียกว่าตอนสุดท้ายเลยก็ได้ แต่ผมอยากให้ตอนสุดท้ายเป็นตอนยึดโลกมากกว่า แล้วตอนนี้เรียกว่ายังไงอะ ประเทศมันเหลือน้อยแล้วอะ เหลืออยู่ไม่เยอะอะ คือยังงงอยู่เลยว่าประเทศนี้มันยังรอดได้ไงอะ โหทหารศูนย์อะนะ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว มันกำลังโดนยึดแป๊บ ผมเร่งเวลาแป๊บ ยึดให้เต็มที่เลยเพื่อน ตายกูเพิ่มป่าวะ เฮ้ย ผลิตกูขึ้นไหมเนี่ย ผลิตขึ้น ทำไมอยู่ดีดูเหมือนทหารมันลดวะ ตีให้จบหน่อยก็ได้มั้ง ไม่จะตีแล้วปล่อยให้มันรอดอ่ะ คือผมไม่รู้ว่าตอนนั้นเหลือประเทศอะไรบ้าง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแอฟริกา เอเชียก็อยู่ในระดับของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะ อินเดียมันผมไม่ได้เก็บเลยอะ คือตอนนี้เหลือไม่กี่ประเทศแล้ว ประเทศประเทศอะไรอะ อาร์เจนตินา ดูแบบ มีเหลือไหนบ้าง กูเหลือตรงอเมริกา แล้วอเมริกาไม่เปิดไง อเมริกาไม่เปิดไง อเมริกาเป็นพื้นที่ใหญ่กว่านี้ ไม่เป็นไร ผมรอพวกเซตนี้ผลิตทหารเสร็จก่อนละกัน เดี๋ยวผมจะกลับมา อ๋อ เมื่อกี้ผมพูดไปก็ผมกำลังหมายถึงว่า ผมจะเปิดอินโดนีเซีย ผมขอเพิ่มอีกละกัน แต่จะปั๊มยาวๆ กลัวแพ้ เรียบร้อยได้เวลาเปิด อินโดนีเซีย โดน เปิดเต็มที่ โอ้ อินเดีย อินเดีย อินเดียเริ่มผม โอ้ มันเล่นสนธิสัญญาแน่ เจอกูแน่อินเดียรายต่อไปอ่ะมึงอ่ะ ผมจะ ตีเร็วๆเลย เร็วๆจ้า เร็วๆ ขอนะ ทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ ฉันคือผู้ครอบครองหนึ่งเดียวเท่านั้น ตอนนี้ประชากรตกใช่ไหม ประชาเรื่องประชากรก็ยังอันดับหนึ่ง แบบดูเรื่องประกาศประชากร อินโดนีเซียประกาศประชากรประกาศประชากรตกเรียบร้อยแล้ว โหนี่สีอะไรเนี่ย นี่ของใครเนี่ย สีอะไรเนี่ย อ๋อสหรัฐ น่าจะเป็นสีของความคืบหน้าทางเศรษฐกิจมั้ง ใช่แล้ว ต้องกินสหรัฐเท่านั้นถึงจะสามารถกินความคืบหน้าทางเศรษฐกิจได้เกือบทั้งโลก เกือบทั้งโลกต้องกินความคืบหน้าเศรษฐกิจของสหรัฐเท่านั้น ไปรวมกันก่อนไปรวมกันก่อน ขอให้มันสามารถ เดี๋ยวผมจะรีบตีเลย เดี๋ยวจะข้ามเลย ยึดแค่หมดแล้ว การจราจร การจราจรบนถนนในอินเดียกำลังสั่นคลอนเศรษฐกิจของภูมิภาค ใกล้หมดแล้ว จะข้ามตอนตีเสร็จเลยแล้วกัน การระบาดไวรัสร้ายแรงทำลายก่อนอินเดียการจราจรบนบราซิลกำลังสั่นคลอนเศรษฐกิจภูมิภาคใกล้เสร็จแล้วมั้งเนี่ย ยังเหลืออินโดนีเซียอยู่เลย อีกแล้วเนี่ย นี่มันยังเรียกว่าเยอะอยู่อีกเหรอ โห สี่สิบข้ามไปเลยแล้วกัน อินเดียต่อไปคือนายนะ โอเคจบ